ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงเช่นเคย ย้ำกันทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูอย่างตั้งใจ แต่ให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย ดูเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงพอนะครับ อย่าเอาไปตัดสินชีวิตใดๆนะ ที่ต้องย้ำกันทุกครั้งเพราะว่ามีคุณผู้ชมใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเออเผื่อคนที่มาดูครั้งแรกจะได้เข้าใจตรงกันนะครับ เพราะนี่คือการดูดวงโดยรวมโดยกว้างพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านได้นะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวท่านมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมนะการดูดวงของผมจะเน้นไปที่การดูดวงแบบเปิดไพ่เลือกกองไพ่ Pick a card Pick a deck นะครับ โดยหลักๆก็จะมีไพ่ให้เลือกสามกอง จุดเริ่มต้นขอให้ทำใจให้เป็นสมาธิก่อน โดยมีองค์หลวงปู่ทวดเป็นองค์พระประธาน แล้วก็พอใจเป็นสมาธิก็เลือกกองไพ่ได้เลยนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองสมเด็จวัดระฆัง กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงหลวงพ่อทันใจนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อให้ได้พลังงานตรงและคำตอบตรงใจที่สุด แต่แต่ถ้าเลือกแล้วรู้สึกไม่ตรง ให้ลองทำสมาธิใหม่แล้วเลือกกองใหม่ได้เลยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อย่างที่บอกว่าดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ โอเคครับเมื่อเลือกกองไพ่แล้วก็มาดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ความสุขอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้อ่ามาดูกันนะครับ นี่คือพลังงานรวมไม่สามารถตรงทุกท่านนะ คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่ สี่ดาบ Four of Swords อืม สี่ถ้วย Four of Cups The Moon อารมณ์ล้วนๆเลยกองที่หนึ่งเออ The Sun โอ้โห The Moon กับ The Sun หายห่วง Temperance โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งความสุขที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้คือ ปัญหาของคุณจะคลี่คลาย เออ ไม่ว่าคุณจะเผชิญปัญหาใดๆอยู่ มีปัญหากับใครอยู่ มีทิฐิมีปัญหา มีข้อถกเถียงใดๆกับใครอยู่ หรือปัญหาส่วนตัวก็แล้วแต่ เออ ที่ทำให้อารมณ์คุณไม่ค่อยดีทำให้คุณหงุดหงิดได้ง่าย บอกเลยว่าเร็วๆนี้ ความสุขของคุณคือปัญหาทุกอย่างที่คุณมีจะคลี่คลาย เออ The Sun มา Temperance มาแทบไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลย ขยายความตามหน้าไพ่ได้ชัดๆว่าสิ่งที่เป็นปัญหาจะคลี่คลายไปเอง การทะเลาะเบาะแว้งกับใครจะหาข้อยุติได้จะหาข้อไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทได้แบบนี้ แม้แต่ท่านที่มีปัญหากันอยู่ก็จะตกลงกันได้ เออ เรียกว่าถ้าโกรธกันก็คืนดีกันได้เลยแบบเหลือเชื่ออะไรแบบนี้ เพราะมันจะมีทางออกร่วมกันที่พึงพอใจทั้งสองฝ่ายหรือมากกว่าสองฝ่ายก็แล้วแต่ข้อพิพาทใดๆที่มีอยู่จะไกล่เกลี่ยได้ยุติได้แล้วกลับมาคืนดีกันได้ เออ คนที่งอนกันอยู่จะหายงอนจะมีการมาง้อกัน ไม่ว่าคุณไปง้อเขาหรือเขามาง้อคุณต่างคนต่างง้อได้หมด The Sun มาขนาดนี้อะไรที่อึดอัดขัดใจติดขัดจะคลี่คลายหมดฟันธงให้เลยแล้วก็ Temperance อ่าทุกอย่างจะคลี่คลายโดยไม่ต้องออกแรงพยายามมากเกินกว่าเหตุด้วยเรียกว่าใช้ชีวิตตามปกติเออ balance ชีวิตดีๆตามภาพเนี่ยนะเออทำสิ่งที่ควรทำอยู่ในที่ที่ควรอยู่คบคนที่เหมาะสม ดำเนินเหตุการณ์ทุกอย่างไปตามที่ควรจะเป็นอย่าพยายามยื้ออย่าพยายามฝืนอย่าพยายามทำอะไรที่มันผิดไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นอย่าตุกติกขออนุญาตใช้คำนี้เลยไม่ได้ว่านะครับเพื่อให้เห็นภาพอย่าตุกติก เมื่อคุณบริสุทธิ์ใจเมื่อคุณทำทุกอย่างอย่างขาวสะอาดปัญหาของคุณจะคลี่คลายได้ง่ายเหลือเชื่อแม้แต่คนที่มีคู่กรณีดังกล่าวตอนแรกนะคู่กรณีของคุณก็จะมีทางออกร่วมกันกับคุณโดยอัตโนมัติอย่างเหลือเชื่อเช่นกันเพราะว่าอาการที่คุณทำทุกอย่างด้วยความขาวสะอาดเนี่ยมันเป็นบารมีอย่างหนึ่งที่บางทีคนไม่รู้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้และพลังงานพลังจิตมันเชื่อมกันได้ตามความเชื่อเมื่อคุณทำทุกอย่างอย่างถูกต้องคู่กรณีของคุณก็จะรับรู้ได้โดยเซนส์หรือโดยอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะรู้สึกผ่อนคลายลงและ มีช่องทางดีๆมีทางออกดีๆร่วมกันง่ายขึ้นนี่แต่ถ้าต่างคนต่างตุกติกใส่กันมันก็จะทะเลาะกันไม่จบนะครับให้เป็นเกร็ดความรู้ไว้ เพราะฉะนั้นคุณกองที่หนึ่งนี้ความสุขอะไรที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ก็ต้องทายมาทรงนี้ตามหน้าไพ่เลยว่าความสุขความสำเร็จของคุณคือการแก้ปัญหาได้การคลี่คลายปัญหาได้ปัญหาจะคลี่คลายไปโดยลำดับโดยแทบไม่ต้องทำอะไรเป็นพิเศษใช้ชีวิตตามปกติดำเนินชีวิตอยู่ในความถูกต้องเป็นใช้ได้ คู่พิพาทคู่กรณีจะดีกันหาข้อตกลงร่วมกันได้คนที่โกรธกันจะกลับมาคืนดีกันคนที่งอนกันอยู่จะง้อกันได้หายโกรธกันได้จะได้มิตรภาพดังเดิมกลับมาประมาณนี้แล้วก็อารมณ์คุณที่แปรปรวนอยู่ก็จะดีขึ้นโดยลำดับเช่นกันนี่คือความสุขของคุณกองที่หนึ่งนะครับเป็นความสุขทางใจและความสุขสำเร็จดังกล่าวโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อความสุขอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้นะครับอ่าใช้ไพ่ห้าใบรู้เรื่องมาดูกันคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ เก้าไม้เท้า Nine of Wands ไม้เท้าหรือคทาก็ได้แล้วแต่จะเรียกเออบางคนก็เรียกไม้เฉยๆก็ได้ The Hangman อ่า การรอคอยจะสิ้นสุดหรือเปล่าสองเหรียญ Two of Pentacles ราชินีไม้เท้า Queen of Wands สี่ไม้เท้ายินดีด้วย Four of Wands ข่าวดีมาละ ความสุขของคุณที่จะเกิดเร็วๆนี้คุณที่เลือกไพ่กองที่สองผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับมาฟังกันว่า ความสุขของคุณเร็วๆนี้คืออะไรอ่า คุณกองที่สองไม่ว่าคุณจะมีปัญหาใดๆก็แล้วแต่ คุณจะถึงจุดสิ้นสุดของปัญหา หรือบางท่านไม่ได้มีปัญหาแต่กำลังรอคอยบางอย่าง รอคอยผลการตัดสิน รอคอยเงิน รอคอยผลประโยชน์ใดๆ หรือแม้แต่รอคอยความรักความสัมพันธ์ การรอคอยจะสิ้นสุดด้วยดี ภาระอันหนักหน่วงจะหมดไปแล้ว ขอเพียงใช้ชีวิตตามปกติบริหารชีวิตดีๆ balance ชีวิตดีๆ อย่าทำอะไรสุดโต่งแล้วจะดีเอง ถ้าคุณคาดหวังถึงความเฉลิมฉลองใดๆ คาดหวังถึงการแต่งงานก็สามารถได้แต่ง เออ คนที่รอคอยเจอคู่ก็จะได้เจอคู่ คนที่ ห่างกันไปไกลมีโอกาสได้กลับมาพบเจอกันใหม่นะครับ เออ ไม่ว่าสถานะไหนก็แล้วแต่ จะเป็นคนรักเป็นเพื่อนสนิทเป็นครอบครัวใครก็แล้วแต่ที่ห่างกันไปมีโอกาสได้กลับมาเจอ ได้มีความยินดีร่วมกัน การงานก็ดีตาม เออ พออารมณ์ดีจิตใจดี ทุกคนแวดล้อมดีทุกอย่างสมหวังการงานการเงินคุณก็จะดีตาม คุณจะได้อะไรอย่างใจมากขึ้น คนทำธุรกิจลูกค้าจะเยอะขึ้น ผลกำไรจะดีขึ้น คนทำงานประจำจะเป็นที่รักที่เอ็นดูของเจ้านาย เออ ประมาณนี้ ได้รับความไว้วางใจ การงานดีมาก และบางกรณีสำหรับคุณที่เป็นผู้บริหารนะครับ อ่ะ ก็จะกลายเป็นว่าลูกน้องบริวารของคุณจะดื้อน้อยลง ลูกน้องบริวารจะรักคุณมากขึ้น ให้ความสนับสนุนคุณมากขึ้น ทำงานถวายหัวเลยแบบนี้ได้เช่นกันนะราชินีไม้เท้าเนี่ย เออ เด็กๆบริวารจะดื้อน้อยลง จะให้ความร่วมมือมากขึ้นได้ ที่แน่ๆความสุขสมหวังรอคอยอยู่ไม่ว่าจะเป็นด้านใดก็แล้วแต่ทั้งการงานเรื่องส่วนตัวนะครับ นี่คือความสุขที่จะเกิดกับคุณเร็วๆนี้คุณกองที่สองขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามกับการดูดวงไพ่ยิปซีวันนี้หัวข้อความสุขอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คุณกองที่สามคุณได้ไพ่ The Hermit เอ้ยความสุขสงบแน่นอนมาขนาดนี้ทรงนี้ หกเหรียญ Six of Pentacles สายบุญหรือเปล่าโอ้ชัดเจน The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง เจ็ดถ้วย Seven of Cups ตัวเลือกเยอะแยะแต่คุณจะได้ของดีหนึ่งถ้วย Ace of Cups มาขยายความกันคุณกองที่สามไม่สามารถตรงทุกท่านนะครับมาอ่านตามหน้าไพ่เลย ความสุขที่จะเกิดขึ้นกับคุณกองที่สามเร็วๆนี้ชัดเจนไม่ต้องพูดกันยืดยาว เป็นความสุขสงบเออความสุขทางใจความสุขที่ได้ทำบุญความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นความสุขที่เกิดจากจิตใจภายในความสุขที่เงินซื้อไม่ได้นี่ เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีมีเมตตาอยู่แล้วและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นอย่างมากที่ต้องใช้คำว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นอย่างมากเพราะว่าทุกๆคนต่างมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่ของคุณกองที่สามเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองคุณเป็นพิเศษจะด้วยว่าคุณทำบุญบ่อยอยู่ในศีลในธรรมมีจิตใจดีรักษาศีลอะไรก็แล้วแต่นะ หรือแม้แต่มีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนาวัดสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อของท่านนะศาสนาใดก็ได้แล้วแต่ท่านเลยอ่ะ ท่านจะมีความเรียกว่าเฮ้ยอยู่ดีมีสุขอ่ะเออต่อให้ไม่ใช่คนมั่งมีอะไรมากมายก็จะเป็นคนที่มีความสุขจากข้างในมีความสุขจากข้างในสุขสงบอย่างที่ว่าเออ ความสุขของคุณเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะรู้สึกว่ามันลื่นมันคล่องมันราบรื่นไปหมดเอออย่างเหลือเชื่อ คุณเองมีตัวเลือกเข้ามาในชีวิตเยอะมากไม่ว่าจะด้านเรื่องส่วนตัวความสัมพันธ์หรือเรื่องการงานหรือเรื่องใดก็แล้วแต่แต่ขอให้เลือกให้ดีในบรรดาตัวเลือกนี้มีทั้งดีและไม่ดีเข้ามา สิ่งที่จะเป็นความสุขของคุณบอกได้เลยว่ามีเพียงหนึ่งเดียวและจะปรากฏมาในเวลาที่เหมาะสมโดยที่คุณไม่ต้องดิ้นรนนะครับนี่ดีขนาดนี้เลยประมาณนี้นะคุณกองที่สามขอให้สบายใจได้กองนี้ไม่ต้องพูดกันเยอะความสุขสงบความสุขทางใจความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นความสุขในการเป็นสายบุญแล้วก็การมีตัวเลือกเยอะขอให้เลือกดีๆเลือกอย่างรอบคอบแต่รับประกันได้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะดลใจให้คุณเลือกอย่างถูกต้องและจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าความสัมพันธ์หรือเรื่องส่วนตัวหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่การงานได้หมดที่จะเป็นหนึ่งเดียวที่เข้ามาในชีวิตคุณ หนึ่งถ้วยโดดเด่นมากของการได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ดีที่ถูกใจแบบไม่คาดฝันแบบนึกไม่ถึงคุณใช้ชีวิตตามปกติของคุณได้เลยเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอยู่อย่างเป็นพิเศษเออย้ำว่าเป็นพิเศษคุณดูมีบารมีมากกว่าคนอื่นนะมากกว่าคนรอบตัวเออคุณลองสังเกตตัวเองดูดีๆสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไปเกิดผลดีแน่นอนการกระทำใดๆของคุณที่ไม่หวังผลส่งผลดีให้คุณแน่นอนสิ่งที่คู่ควรคนที่คู่ควรจะเข้ามาเองแน่นอนนี่ประมาณนี้ สบายใจได้เลยคุณกองที่สามความสุขเร็วๆนี้ของคุณก็คือความสมหวังใดๆทุกประการที่คุณตั้งใจหวังไว้โดยไม่เกินกรรมไม่เกินวาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งความสุขทางใจความสุขจากข้างในที่เงินทองก็ซื้อหาไม่ได้ประมาณนี้นะครับขอแสดงความยินดีด้วยครับผม